อื้อหือ อร่อยไหมปลาท่องโกะอร่อยไหมลูก อืม อืมอืม อ่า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 วางดีๆวางดีๆเออวางไว้ วางไว้ดีๆ เดี๋ยวก็หกอีก อ่ะน้อง Ozone เออใส่ปาก เอาบ้างโกใส่ปากเอ้ยป้าถูกโกวางก่อนแล้วข้าวใส่ปากก็ได้อือหือ อือหือ อืมหยิบเอาเตอะ ตักมันได้ก็หยิบเอาเตอะอืมอืม อืม <laughs> เสียงรถอะไรลูกอืดอืดอืดเขาทำอะไรดอกเขามาตัดหญ้าบ้านเราอะเนาะ น้องไม่กลัวรถตัดหญ้าแล้วเนาะเออ
กระทรวงการต่างประเทศฝ่าฝืนคำสั่งออกเอกสารให้คนเดินทางเข้าประเทศ อ้าวไอ้เหี้ย